จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกัน คิดไว้ 2 อย่างนะคะ อันที่ 1 คือเรื่อง communication skill คือพี่มองว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนเก่ง แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง communicate ไม่ได้ ทั้งกับระดับที่เป็นเหนือเรานายของเรา peer หรือว่าลูกน้องก็ตามเนี่ยควรจะต้องสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่อง อีกอันนึงคืออันที่2เนี่ยมองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมองภาพรวม อยากให้มององค์รวมคือเป็น holistic view ของบริษัทว่าถ้าเกิดทำงานชิ้นนี้แล้วเนี่ยบริษัทได้ประโยชน์เราควรจะทำก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองตรงนี้จะทำให้ภาพรวมมันดีขึ้นนะคะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะการทำงานเนี่ยอยากจะให้โฟกัสที่ความสามารถของแต่ละท่านมากกว่านะคะมากกว่าเรื่องของเพศสภาพไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย LGBTQA+ ต่างๆนะคะเพราะเรารู้สึกว่าการแสดงออกถึงความสามารถเนี่ยคือแสดงออกถึงความมีตัวตนทางด้านความคิดความอ่านสมองและก็จิตใจค่ะ
หน่อยมองว่าจริงๆผู้หญิงเรามีความสามารถอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าในพูดถึงการทำงานเนี่ยข้อดีของผู้หญิงเราเนี่ยก็คือเรามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าผู้ชายแล้วก็ในเรื่องของการประนีประนอมในเรื่องของการยืดหยุ่นในการทำงานหลายๆงานหลายๆอย่างเนี่ยก็คืออาจจะใช้ความเด็ดขาดแต่บางอย่างเราก็ต้องการความประนีประนอมเพื่อให้งานเนี่ยมันผ่านไปได้นะคะ
ก้อยเชื่อว่าการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา จะทำให้คนคนหนึ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้ามผ่านความกลัว ความกังวล หรือความไม่มั่นใจในตัวเองได้ ดังนั้นทัศนคติของก้อยที่ก้อยมีอยู่ตลอดเวลาก็คือ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เราเปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวานดีที่สุดค่ะ
ก็คือการแบ่งเวลาของคุณแม่เนี่ยนะคะ ซึ่งเราก็เอามาใช้ในตัวของเราด้วย คือเขาก็จะเป็นคนที่กลับบ้านตรงเวลาถึงแม้ว่าทำงานนะคะ พี่ก็เหมือนกัน พี่ก็พยายามที่จะทำงานโดยที่งานที่อยู่ใน working hour ที่ต้องติดต่อกับคน การประชุม การโทรศัพท์หาใครอย่างเงี้ย ก็ทำให้มันเสร็จใน working hour แล้วก็กลับบ้านให้มันตรงเวลา เราจะได้มาเจอลูก เจอสามี เจอครอบครัว อันนี้ก็เป็นการแบ่งเวลาที่แม่เขาก็ทำได้ดี แล้วเราก็เอามาใช้
ก็ต้องพยายามดูว่าแต่ละวันเนี่ยเรามี plan ในการทำอะไรบ้างนะคะ ทั้งในส่วนที่ต้องดูแลเรื่องของทางครอบครัว เรื่องของที่ทำงาน แล้วก็เรื่องของตัวเองอะค่ะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้อง list down ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง ต้องไม่ลืมในการดูแลตัวเองด้วยอะค่ะ
ส่วนหนึ่งของงานกะทาง BTS นะคะก็คือเราจะเข้างานที่ไม่ตรงกับคนส่วนใหญ่ แรกๆตอนที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะเราจะให้เวลาเขาในช่วงวันหยุดหรือว่าเป็นช่วงเทศกาลเราก็จะให้เวลากับเขาตรงนี้เต็มที่
ก้อยสามารถจัดสรรเวลาการพักผ่อน การทำงานก้อยทำงาน 8 ชั่วโมงก้อยก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง เพื่อชาร์จพลังในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็ม 100%ค่ะ ก้อยก็เลยอยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณพ่อค่ะว่าการออกจากบ้านเวลากะดึกใช่ไหมคะก้อยก็จะบอกว่าก้อยขึ้นรถแล้วนะคะคุณพ่อ ก้อยถึงที่ทำงานแล้วนะคะคุณพ่อ คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับครอบครัวว่า การเดินทางไปทำงานของลูกสาว เป็นไปได้อย่างปลอดภัยแล้วเรียบร้อยค่ะ
จริงๆสำหรับพี่พี่มองว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่ดีมากๆสำหรับสิทธิสตรีนะคะ ตั้งแต่ทำงานมาจริงๆไม่เคยรู้สึกเลยว่าเราโดนจำกัดในการที่เติบโตขึ้นมาจากการที่เป็นผู้หญิง คิดว่าไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรนะคะ ทางผู้ใหญ่หรือทางบริษัทมอบโอกาสให้ผู้หญิงทุกคนค่ะ
ตอนแรกเลยที่เรายังเด็กๆอยู่เราก็รู้สึกว่าผู้หญิงที่เป็นในตำแหน่งที่สูงๆเนี่ยค่อนข้างน้อยเนาะแต่พอเรามาทำงานแล้วก็ได้มาอยู่ตรงจุดนี้ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผู้หญิงเราพัฒนาตัวเองมันมีโอกาสเสมอค่ะสำหรับผู้หญิง
ในส่วนของ BTS Group ของเรานะคะ ก็ยึดมั่นและก็ให้ความสำคัญกับการยอมรับในความหลากหลายในที่ทำงานค่ะ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถ แล้วก็มีไอเดียที่แตกต่างกัน จะช่วยเสริมให้องค์กรของเราอะค่ะ เติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ หลากหลายประเทศนะคะ พยายามจะให้ความสำคัญกับผู้หญิงมากขึ้นนะคะ ก็เป็นการ encourage แล้วก็ส่งเสริมว่าทุกๆคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายค่ะ